อ่ามันไม่กินเลยไปแบบร้องไห้
อ๋อ มันน่ะกินเม็ดไม่เป็นลุงสาวเนียน
โอ้
เพราะว่า มันเล็กเกิน นี่ถ้ามันมีแม่มันก็ยังกินนมแม่ไง เอ้ย
แม่นู่นมันหลอนอยู่ช่องแม่กันเลย
อ๋อแต่ว่าลุงมันกินไหมมันให้กินไหมลุง
มัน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 ได้กินแต่ว่าถึงมันหลอนอยู่ลมทาง
ในในดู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 โดนไอ้ดอน
โลกมันห้าหกตัว้
โอ ไม่ไหว
ก็แม่ลูกตัวแม่นู่นที่แม่นู่นเนาะ
ไอ้ดังไปเที่ยวร้านเลยนะ
ดังอยู่ป่านู่นกับอยู่เตเตเต
อ๋อค่ะ
ได้
เต อารีสอร์ทกับ
ป่าแมว
อ๋อค่ะ ฮะ
เดี๋ยวปึ้งตึง เนี่ย
ข้าวสั้นนี้ให้หนูอุ้งขึ้นหม้อดีค่ะลุงเม็ดสวยด้วย
เดี๋ยวมาก็ ก็ก็เลี้ยงมากู
ไอ้น้ำจก
โจก
ตัวหวานตายถึงแม่กินข้าวเลยไหมเดี๋ยว
เอารถ รถเอาน้องใส่ตะกร้าเลย
เดี๋ยวปึ้งตึง รถต่างตายดักตัวเด็กเด็กต่างตายหมดนะ
เบาๆเบาๆ
มันแค่รู้รู้แล้วไหมครับ
เนี่ยจับแมว
น้องจ้ารู้แล้วค่ะว่าเราเดี๋ยวพอดีจะไปเอามาที่บ้านน้องจ้าที่ว่ามาจอนั้น
ครับ
เป็นว่าไปเจ้าเดินหน้าบ้านเขา
เดี๋ยวเลยไม่ตีปึ้งตึ้งปึ้งตึ้งเนี่ยจับแมว
ได้
เห็นว่าเขา
จับม้าก็จับแมวกันอยู่
ที่ได้
เขาถูกเปล่า
ถ้าไม่จบ
เขาไม่ชอบมันมัน
จับตาตาตารถไม่ติดลาเดี๋ยวจะกินข้าวดีกว่าเนี่ย
เบาๆหน่อยน้องยังเล็ก เอ๊ะ
เนี่ยจับแมวนี่ ไม่เราไม่เอาแต่ก็เขาแต่เขา
มันมีอาหารเปียกในรถอ่ะรถพี่เตรียมมา
ไปกินข้าวอะไรไม่เดี๋ยวเดี๋ยวปิดที่เด้อ
รถไปเอา <coughs> เอาไม้น้องไปที่เป็นกระป๋องนั้นกระป๋องเล็กอ่ะ
แค่ไหน เออเออเออ
อยู่เนี่ย
ในในรถนะเอามา
รัวรับกรรมนั่นแหละ ไม่กลับแต่เลยแต่แต่เดี๋ยวคุยกันนะ
เดี๋ยวได้ขึ้น
โอเคโอเค
อยู่ในรถอ่ะเดี๋ยวได้ขึ้นไปเอาไอ้นั้นได้ขึ้นไปเอาหมา อะไรในนั้นอ่ะ ในเงี้ยวไปไหนหมดแล้วอ่ะลุง
อืม
ไอ้เมียว
ที่ยังเที่ยวอยู่ในของไทย
ไอ้
กัน
น้อง เออนั่นแหละปอบอกกระป๋องเดียวพอแล้วเอาใส่ให้น้องกินก่อน เมียว
หลับตรงนี้มีถึงเลยนี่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 
เอ้ ย ไม่เป็นไรค่ะลุงเดี๋ยวให้น้องกินปลาปองนี้ค่ะไอ้กินอาหารปองนี้ค่ะ
เคยทำไมไม่ได้
เออเปิดเลยเปิดเลยรถ น้อง เอ้ย จ้าเออมากิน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  อืม บรรยากาศบ้านลุงบายมากเลย บรรยากาศดีมากเลยลุงเอ้ย
แต่ไม่เป็นไรวะ
ว่าไปไหนไม่ ไม่ต้องไอ้รถมึงก็ฉลาดอีกแล้ว ห่วย
ติด
เปิดได้หมดเลย
เดี๋ยวให้มันตั้งปองเออ
เออก็ให้มันกินทั้งป๋อง เมื่อมึงไปเทมันก็เลอะสิไม่ฉลาดน้อยอีกแล้ว
ซักไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้วให้มันกินให้มันเลอะทำไมล่ะเออให้มันเลียอย่างนั้นเดี๋ยวเหลือไปก็ไปใส่ตู้เย็นได้เป็นไร เพราะยังไงมันก็ต้องกินอยู่แล้วอ่ะมันน้องมันยังเล็กไง ดูแต่น่าเอ็นดูจะตาย <laughs> เอ้ยทำไมเอ้าพรีเซนเตอร์นี่ ฮะ ฮะเอานู่น
แม่ไปไปแล้ว
ชม ค่ะ
แม่ไปไหนไปแล้วไม่รู้
เอาลูกแมวลุงไปไหนแล้ว
มันขึ้นนอนร้านแล้ว
อ๋อนู่นไง อ๋อมีตัวเอียดนู่นนู่นลุงงั้นลูกเห็นแล้ว
ไป ไปไป
อ๋อมีตัวเอียดกันลูกของมันเหรอ
อ่ากับกับ
โอ้ยเนี่ยว เนี่ยว เออนู่นน่ะนู่นน่ะก็นอนอยู่นู่น เอ
มัน
อ
มาแมวเองมั่งแมวแมวเกิดเองครับแมวก็เอามาปล่อยมาตุ้มมันมาตุ้มติดตามปากตากวันนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม เอานู่นไงนู่น เอ้ย อะ นอนก็เป็นแถวเลยลุงมันเจ็บตาค่ะนั่นไอ้ลุงต้องเช็ดตาให้มันน้อยเนาะ เช็ดตาค่ะเอาน้ำน้ำน้ำสะอาดต้องก็เช็ดตาให้มันน้อยนะ
มา วุ่นๆเลยนะ
ค่ะค่ะเช็ดตาให้เดี๋ยวมันจีตาติดเชื้อตั้งแต่เดี๋ยวตาบอดเสียแล้ว อยู่ข้างใน